สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง TV มาตรฐานสู่ความนิยมนะครับ วันนี้ยังคงเป็นการนำเสนอม้าโยงขวา ขุนวังในนะครับ ท่อนแยกโคนก้าวร้าว ต่อเนื่องใน part ที่ 9 เพื่อให้ FC ได้ชมคลิปและแต้มดีๆ อย่างต่อเนื่องนะครับ สำหรับ part นี้ part ที่ 9 หมากขาวเองเปิดมาเป็นโคนก้าวร้าวณตำแหน่ง AN4 นะครับ จากนั้นหมากฝ่ายดำก็ทิ่มไล่ โคนทันที จาก part ที่ 8 ผ่านมานะครับ ขาวเองกินตัดแต้มนี้มานะครับ แล้วก็ทางหมากฝ่ายดำก็กินโคนทางริมกระดานเข้าไป นะครับ ซึ่งแต้มนี้ได้นำเสนอไปใน part ที่ 8 หลากหลายแต้มทีเดียว แต่มาวันนี้นะครับ หมากดำเองทิ่มไล่ขาโคน โคนเองถอยกลับไปตั้งหลัก หลังจากนั้นเองดำปูเบี้ย ริมกระดานนะครับณตำแหน่ง AN6 ขึ้นไปยัง AN5 แต้มนี้ นะครับ เรามาดูนะครับว่าหมากฝ่ายขาวจะชิงความได้เปรียบอย่างไรมั่งนะครับ เมื่อทิ่มไล่ขาแบบนี้แล้วนะครับ ทางหมาก ขาวเองก็กินตัดเข้ามาเพื่อต้องการหน้าเบี้ยนั่นเองกินตัดเข้ามาแบบนี้ นี่แน่เราใช้เม็ดกินนะครับ จากนั้นเองนะครับ หมากฝ่ายขาวเองก็กินตัดเบี้ยตรงนี้เข้ามาณตำแหน่ง E4 นะครับ กินเข้ามายัง D dog 5 แต้มนี้นี่แน่ ทีนี้หมากฝ่ายดำมี 2 วิธีนะครับ ใช้ม้ากินเบี้ยคว่ำณตำแหน่ง D dog 5 หรือว่าใช้เบี้ยดำนะครับ กินเบี้ยขาวณตำแหน่ง D dog 5 แต้มนี้เช่นกันนะครับ เรามาดูขาม้าการกิน ถ้าหมากฝ่ายดำเอาม้ากินนะครับ เพื่อชิงความได้เปรียบแต้มนี้ เพราะต้องการเกาะกินเบี้ย ซึ่งเป็นจุดอ่อนของหมากฝ่ายขาวณตำแหน่ง C cat 3 ถ้ากินมาแต้มนี้นะครับ หมากดำเองทิ่มไล่ขาม้าทันทีเป็นแบบนี้นี่แน่ ถ้ากินตัดเข้ามานะครับ ทำถึงกับเสียสักหมากทีเดียวเห็นไหมครับโคนลอยอยู่เม็ดลอยอยู่นะครับ ถ้าหากว่าเราเสริมขึ้นมา แต้มนี้นะครับนี่ หมากขาวเองอาจจะ กินเอาสักม้ามาแบบนี้เลยก็ได้นะครับ เนี่ยแล้วก็ทิ่มไล่เม็ดมาแบบนี้ ทำให้ หมากดำเป็นรองนะครับ เพราะเสียจังหวะทีเดินหลายทีเดินทีเดียวนะครับ จากนั้นนำเรือมากดแบบนี้อีกเนี่ยเห็นไหมครับ เราก็ ค่อนข้างที่จะเสียจังหวะทีเดินนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ไม่ดีเราย้อนกลับมาดูแต้มอื่นนะครับ ถ้าเราทิ่มไล่ ขาตัวนี้นะครับ โคนกลับเข้าไปแต้มนี้ เมื่อโคนถอยกลับไปบางครั้งหมากดำเองคิดว่าจะเปิดปีกบุกทางแกนซ้ายด้วยนะครับก็ทิ่มมาเป็นแต้มนี้เนี่ยเพื่อต้องการทิ่มไล่ขาม้าแบบนี้จะเป็นรองนะครับเพราะว่าขาวเองกินตัดเข้ามาเนี่ย หากเราใช้ เบี้ยกินนะตำแหน่งนี้ก่อนนะครับก็จะโดนยันแบบนี้เนี่ย เห็นไหมครับ ถูกสกัดแหมมันทำให้ขึ้นไม่ได้เลยนะครับแต้มนี้ ย้อนกลับมาดูถ้าเกิดว่าใช้ ตำแหน่งนี้นะครับ ใช้โคนกินเขาทิ่มนำเม็ดแหมทิ่มโคนอีกทีหนึ่งโคนเสียหลักถอยกลับมาณตำแหน่ง H6 นะครับ จากนั้นเขาก็ โดนทิ่มตัวนี้อีกนะครับเนี่ย ต่อเนื่องทีเดียวนะครับเนี่ย เมื่อถอยมาแต้มนี้ นะครับ เขากินตัดนี่เห็นไหมครับ เรากินนี่ เขาทิ่มเม็ดอีกครั้งหนึ่งเราถอยเขาก็ทิ่มอีกทีหนึ่งนะครับโอ้โหเสียจังหวะทีเดินเยอะมากนะครับขาวเป็นต่อนะครับแต้มแบบนี้หากเรามาเปิดทางแกนปีกซ้ายก็ถือว่าไม่ดีนะครับแต้มนี้ก็ ทาง FC ก็ ไม่สมควรที่จะเดินนะครับเพราะเสียทีเดินแหมเหนื่อยทีเดียวนะครับกว่าคนจะกลับมาตั้งลำได้แหมแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับเมื่อถอยแบบนี้นะครับ เราต้องการเซตตัวนี้ลงมาแหมจุดอ่อนเบี้ยตัวนี้ก็จะเป็นจุดอ่อนนะครับ เนี่ยเขาทิ่มมาแบบนี้เนี่ย ทิ่มไปเขาก็จะกินสวนจากนั้นเดี๋ยวเขาเอาม้ามาห้อยอีกเสริม แต้มนี้ดำเป็นรองนะครับเรามาดูแต้มอื่น เราทิ่มไล่ตัวนี้นะครับเขาถอยกลับเมื่อสักครู่เราเปิดปีกนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราทิ่มเบี้ยริม เขาก็จะกินตัดแต้มนี้นะครับเนี่ย เรากินมาแต้มนี้อีก เมื่อสักครู่เราใช้ม้ากินจะไม่ค่อยจะดีนะครับ ลักษณะจะเป็นแต้มนี้นี่ เห็นไหมครับเขาทิ่มนี่ นะครับ ถ้าเกิดว่าเราหนีม้ากลับมา ปกติเดิมๆใช่ไหมครับนี่เขากลับมานี่ เห็นไหมครับ เขาจะยกม้ามาเกาะแต้มนี้อีกหมากขาวได้เดินก่อนนะครับเนี่ยครับ จะเห็นว่าเม็ด กับตัวนี้ลอยอยู่นะครับเห็นไหมครับ ถึงกับเป็นรองถึงกับแพ้ได้เลยนะครับเพราะว่าโดนกินแยกล่างแบบนี้นะครับนี่ เพราะฉะนั้นแต้มนี้ไม่ดีนะครับกินกับม้า เนี่ยเม็ดลอยกับเบี้ยคว่ำตัวนี้กินลุกด้วยนะครับถึงกับแพ้เลยนะ ทีนี้เราทิ่มไล่ตัวนี้เขาถอยกลับเราทิ่ม ปูเบี้ยริมขึ้นไปนะครับ เขากินตัดมานี่เรากินนี่นะครับ แม่แต้มม้ากินเป็นรองทุกแต้มนะครับจังหวะนี้นะครับนี่ ถ้าเกิดเขามานี่นะครับเรานำเรือมาผูกแต้มนี้ก่อนก็ได้นะครับนี่ ผูกเบี้ยคว่ำแต้มนี้นะครับจากนั้นมานะครับ เขาอาจจะถอย เขาเสริมโคนขึ้นมาแต้มนี้ใช่ไหมครับนี่ ยังไงก็โดนทิ่มขาม้าอยู่ดีนะครับนี่ครับ เขามานี่ม้าเขาหมากขาวเดินก่อนนะครับเพราะมาเกาะเบี้ยคว่ำตัวนี้ถูกไหมครับเขาถอยมาผูกเนี่ย เขากินแต้มนี้ไปเลยก็ได้นะครับนี่ เห็นไหมครับถึงกับเสียฟรีถ้าเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าย้อนกลับมาดูแต้มนี้นะครับ ทิ่มนี่ไปนี่นะครับเดี๋ยวย้อนดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ เขากินนี่เรากินนะครับ นี่ เราใช้ม้ากินนี่เป็นรองนะครับ เพราะเขามาผูกนี่เห็นไหมครับ เขาเสริมโคน ขึ้นมานะครับ หมากขาวได้เดินก่อนเพราะเขามาเกาะเบี้ยตัวนี้นะครับจังหวะถอยนี่เขาทิ่มไล่ขาม้าแบบนี้นี่เห็นไหมครับ กินนี่ กินนี่แหมเห็นไหมครับเสียกับถึงกับเสียเม็ดฟรีทีเดียวแต้มนี้สรุปว่าใช้ม้ากิน ไม่ดีนะครับ เสียทีเดินมากมายอ่ะทีนี้ลองมาถ้าเกิดว่าใช้เบี้ยกินจะดีกว่านะครับเขาถอยนี่นะครับเราปูนี่ เขากินนี่เรากินจังหวะเมื่อสักครู่ใช้ม้ากินดำเป็นรองนะครับเกือบทุกแต้มเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดม้าเราไปตีลูกอะครับ มานี่เขาบังเอิญเขาทิ่มนี่เราตีลูก ตีลูกถอยฉากไปนี่ใช่ไหมครับ เขาเสริมนี่ จังหวะเขามากดม้าแต้มนี้ม้าจะกลัวว่าจะกลับไม่ได้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ เขากินมานี่ เรากินผูกแหมเขาทิ่มสวนแต้มนี้มานะครับเนี่ย ถึงกับเสียหายทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดเราถอยนี่เขากินนี่เลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ ตีลูกมาม้าจังหวะตีลูกก็ไม่ดีเพราะว่าขุนฉากหลบไปขุนขาวกลับดีนะครับเข้ามาณตำแหน่ง G กู๊ด2แต้มนี้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นจังหวะม้าตีลูกม้าก็จะกลับไม่ได้นะครับสุดท้ายเดี๋ยวเม็ดมาแยงขาม้าเนี่ยก็จะทำให้เสียสักหมากอีกยิ่งเป็นรองนะครับ เพราะฉะนั้นเราย้อนมาดู การใช้ม้ากินแต้มนี้ไม่ดีนะครับ เขากินนี่เรากินใช่ไหมครับเขากินอ่ะทีนี้เราใช้เบี้ยกินแต้มนี้นะครับ เพราะฉะนั้นหมากดำใช้เบี้ยกิน เบี้ยขาวนะครับแทนตำแหน่งม้าเพราะฉะนั้นขาวสวนกลับมาแต้มนี้แหม เราก็กินตัดเข้าไปเลยนะครับนี่ เขากินมานี่เราทิ่มเม็ดนะครับ จังหวะเราทิ่มเม็ด ถ้าเกิดว่าหมากขาวยกม้ามาแต้มนี้เป็นจังหวะทำเหมือนกันนะครับนี่แหละ เขากินลุกนะครับ เราเกาะโคนไว้ก่อนก็ได้นะครับแต้มนี้นี่แหละ เขาผูก แม่เขาผูกแต้มนี้นะครับจริงๆแล้วนะครับแต้มนี้เขาเม็ดลอยอยู่นะครับเดี๋ยวย้อนกลับไปดูนิดนึงนะครับ จังหวะนี้เราทิ่มเม็ดนะครับเขาเกาะมานี่นะครับ เม็ดลอยอยู่แหมเมื่อกี้กินลุกนะครับเราเสริมโคนขึ้นไปผูกเม็ดแหมถ้าเขากินแต้มนี้ เขากินเบี้ยฟรีตัวหนึ่งจะเป็นอย่างไรแหมเราขุนติดเข้าไปเลยนะครับม้าจะกลับได้หรือเปล่า แหม เป็นรองดำนะครับเพราะว่าเขาเสียทีเดินม้าต้องกลับเราได้แท่นหมากนะครับนี่นะ ปั๊มม้าเข้าไปอีก เนี่ยกลับแต้มนี้เห็นไหมครับ เราได้บ่อนะครับแต้มนี้ กินนี่เข้าไปก็ได้นะครับนี่นะ เห็นไหมครับ แม่ดำกลับมาดีกว่านะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วแม่จะเดินตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเรามานี่นะครับแม่ฟาดลูกสองเข้าไปเลย เดี๋ยวมาย้อนดูอีกนิดนึงนะครับ แต้มนี้นะครับแม่ม้าเขาเกาะกินแต้มนี้เราต้องผูกโคนนะครับ ถามว่าผูกโคนแต้มนี้ก็เป็นการบังคลองเรือนะครับเพราะฉะนั้นแต้มนี้ดีที่สุด นี่แหละ เดี๋ยวนะครับผูกเข้าไปแล้วทีนี้ตามหมากขาวกินแต้มนี้ กินลุกนะครับ แม่เสียทีเดินให้กับหมากดำนะครับเพราะหมากดำนำขุนไปติดม้าม้าต้องย้อนกลับไปณตำแหน่งเดิมนะครับตำแหน่งอื่นไม่ได้แต่อย่างใดนะครับ กลับไปแต้มนี้เราอาจจะเกาะโคนแต้มนี้ไว้ก่อนก็ได้นะครับนี่ เขาต้องแก้ไขโคนก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่มีตัวขาดเขาอาจจะถอยฉากแต้มนี้แม้ถ้าถอยเป็นรองนะครับเพราะว่าเรากดแต้มนี้เนี่ย คือเขาแก้ไขตลอดเลยนะครับถ้าแบบนี้เป็นรองนะครับ เห็นไหมครับ นี่กินเข้าไปอีก ออกคลองนี้เป็นรองนะครับแต้มนี้ เดี๋ยวย้อนกลับมาดูแต้ม ก่อนหน้านี้นะครับนี่ ทิ่มไปนะครับปู เขากินนี่ เรากิน เรากินนะครับจากนั้นเราใช้เบี้ยกินเขาระเบิดแต้มนี้ ถ้าเกิดว่าเราทิ่มแต้มนี้นะครับ ม้ากระโดดมานี่ นะครับ เม็ดลอยอยู่ เราผูกนี่นะครับ เมื่อกี้ต้องกินแต้มนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับแต้มพลาดไปนิดนึง จังหวะนี้เรากินนี่นะครับเขามานี่เราต้องกินตัวนี้ก่อนนะครับเพราะตัวนี้จะลอยอยู่กินตัดเข้าไป เขาทิ่มมานี่เราทิ่มเม็ดเขาจังหวะนี้นะครับบังเอิญหมากขาวสวนกลับทันทีเลยเพราะว่าเห็นจุดอ่อนตำแหน่ง F6 นะครับเป็นเบี้ยคว่ำเนี่ยเขาสวนมาแต้มนี้เม็ดเราลอยนะครับเขากินแหม ม้าพูดง่ายๆว่ามาลุกคาดเบี้ยคว่ำกับเม็ดนะครับเราเสริมเม็ดตัวนี้เข้าไปเนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าเขากินนี่เราได้จังหวะทีเดินเยอะนะครับเนี่ย ดีนะครับหมากขาวกินเบี้ยคว่ำขุนไปแตะเขากลับนี่นะครับ เราเกาะโคนได้เลยนะครับ เขามาผูกเมื่อกี้ถอยเรานำเรือไปกดเป็นรองนะครับ หรือว่าเขายกม้ากลับไปผูกโคนแบบนี้นะครับเราก็กินได้แท่นจังหวะหมากเหมือนกันนะครับนี่ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราทิ่มตัวนี้ เขาอาจจะมานี่นะครับ เราไปเกาะกิน2ได้เลยนะครับเขามานี่แล้วก็ควงม้ากลับมาใหม่ แต้มนี้กิน2นะครับ กลับมาเป็นต่อได้นะครับ ย้อนกลับมาดูแต้มอื่นนะครับ เมื่อสักครู่เราทิ่มตามนี่นะครับเขาถอยเราย้อนมานี่เขากินเรากินเขากินนี่นะครับ เห็นไหมครับ แล้วเขาทิ่มนี่เรากินตัดเข้าไปก่อน นะครับเขากินมานี่ เราทิ่ม นะครับ ถ้าเขานำเรือมาแต้มนี้นะครับเขาไม่กินเขานำเรือมากดขุนแต้มนี้นะครับ เราก็เสริมโคน ไม่หลบขุนก็ได้นะครับจังหวะนี้นี่ หลบขุนแต้มนี้ก็ จังหวะเขามาเกาะนี่ก็ไม่เป็นไรแล้วนะครับ เราก็ผูกแต้มนี้ไปนะครับนี่ จังหวะนี้ไม่เป็นไรนะครับเราได้แท่นหมากแล้วตอนนี้นี่ เห็นไหมครับ เขามานี่เราก็กินเข้าไปอีกนะครับ แต้มนี้ ถ้าเขานำเรือมาแต้มเมื่อสักครู่นี้นะครับ ย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะครับเขากินนี่เรากินเขากิน นะครับ เรากินใช้ตัวนี้กินนะครับเขามา เราสวนกลับไปแต้มนี้ เขากินนี่ก่อนนะครับเราสวนกลับ เขายกเรือมานี่ใช่ไหมครับ เราเสริมโคนนะครับ ถ้าเขามานี่เรากินนี่ครับ ถ้าเขากินนี่ เขากินแบบนี้นะครับเราก็หลบเข้ามาเฉยๆ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหมากขาว จังหวะนี้นะครับเขากินลุกเข้าไปเนี่ย เราหลบมานี่ ลุกแหมเพราะโคน อยู่ตากดนะครับกลายเป็นแต้มเสมอเลยนะครับหมากขาวเนี่ยเพราะโดนลุกล้อเห็นไหมครับ ขุนหลบไม่ได้นะครับ ขุนมานี่ เขามานี่นะครับ แล้วเรามานี่ไหม มันฟรีโคนแต้มนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นแต้มล้อไปนะครับแต้มนี้เสมอเราย้อนมาดูแต้มอื่นนะครับ ถ้าเกิดว่าเมื่อสักครู่ แต้มนี้ที่เราสวนไปนะครับดำดีกว่าเพราะว่าได้แท่นหมากแหมยอมเสียเบี้ยตัวนี้ก็เดินขุนติดม้านะครับกลับไปเราสามารถกินตัดแล้วก็เป็นแท่นหมากเป็นบ่อด้วยนี้เราทิ่มตัวนี้นะครับเขากลับ เราทิ่มนี่ กินนะครับเรากิน เรากินแบบนี้นะครับ ถ้าเขาทิ่มมานี่เมื่อสักครู่เรากินนะครับแล้วมันดี ถ้าเกิดว่าเราทิ่มเบี้ยริมทิ่มโคนด้วยเราสวนกลับครับไม่รอช้าเลยสวนเข้าไปแบบนี้ ยอมเสียเบี้ยเขากินเบี้ยมาแต้มนี้นะครับเรายกม้ากลับมา เขาถอยโคนกลับ จริงๆเรากลับได้ตำแหน่งที่ดีนะครับเพราะตรงนี้เป็นแท่นด้วย เห็นไหมครับเขาขึ้นมานี่ เรากินตัดเข้าไป เห็นไหมครับ เราก็ขึ้นแท่นใหม่ได้นะครับเนี่ย ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับถ้ายอมเสียเบี้ยฟรีแต่ว่าเราได้แท่นหมากนะครับ ทิ่มนี่เขากินนะครับเรากินตัดเข้าไปเขากินนี่ เขาสวนมานี่นะครับเราสวนโคนกลับไปเลยนะครับยอมเสียเบี้ยฟรีเขาไล่ขาม้าเรากลับมาเพื่อหมุนตำแหน่งตัวใหญ่กลับมาตำแหน่งนี้นะครับเขาถอยโคนปุ๊บนะครับ เราขึ้นมาตำแหน่งนี้เขาอาจจะทิ่มไล่เม็ดนะครับเพราะว่าก็เกิดไม่ทิ่มเนี่ยดำจะทิ่มเม็ดเม็ดตายนะครับหนีไม่ออกเขาทิ่มมานี่เราถอยเม็ดกลับมานะครับ เขาขึ้นมานี่ นะครับ แม่เราได้แท่นหมากนะครับดีกว่าด้วยนะครับ เนี่ยเราลงบ่อนี้ได้นะครับ เขามานี่โคนเราขึ้นไปตั้งลำได้เห็นไหมครับ แบบนี้ดีกว่านะครับแข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะครับ แม่เราได้แท่นหมากตัวนี้ด้วยแล้วก็กลับมากินฟรีตัวนี้นะครับตำแหน่งนี้แม่ ก็ถือว่าโอเคนะครับทางหมากดำก็แลดูดีกว่านะครับถ้าเขาเกิดไม่ทิ่มเม็ดนะครับเมื่อกี้ เราขึ้นไปนี่นะครับเขาถอยกลับเราปูริมเขากินนอกในแต้มนี้ยังไงต้องกินนะครับ เขากินมานี่ใช้ม้ากินไม่ดีนะครับเราจะมองว่า ไปเกาะแต้มนี้เมื่อกี้ถอดหมากให้ดูแล้วกลับไม่ดีเราใช้เบี้ยกินแบบนี้เขาทิ่มสวนมาเรากินเขา เมื่อกี้เดี๋ยวย้อนนิดนึงนะครับ เขาทิ่มสวนมานี่เราทิ่มสวนนี่นะครับเขากินนี่ เรายกม้ากลับมาเขาถอย เรายกหมุนตำแหน่งม้ามาตำแหน่งนี้นะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่ทิ่มเม็ด นะครับ ยังไงเขาต้องถ้าเกิดว่าเขาไม่ทิ่มเม็ดจะเป็นอย่างไร ไม่ทิ่มเม็ด นะครับ เราได้แท่นหมากแท่นนี้นะครับนี่ เขามาทิ่มทีหลัง จะเป็นอย่างไรนะครับเราก็ถอยกลับเหมือนปกติ แต้มนี้ ยังไงดำก็เป็นต่อนะครับ ถ้าลงเขากิน2เราก็กินไปเลยนะครับ เพราะว่าเม็ดขาวจะใช้งานไม่ได้เพราะขึ้นมาไม่ได้ไหมครับ ถูกไหมครับสุดท้าย เขามานี่แม่ตัวนี้แข็งแรงนะครับ โคนตัวนี้แข็งแรงยืนในตำแหน่งที่ดีด้วยจากนั้นเราได้แท่นนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเขามาแต้มไหนเนี่ย ดำดูดีกว่านะครับ นี่ก็เป็น แนวทางอีกตัวหนึ่งนะครับที่มาเป็นไกด์ไลน์ เขากินเรากินนะครับเขาทิ่ม เราทิ่มสวนกลับไปด้วยนะครับ กินเรามานี่นะครับเขาถอย เห็นไหมครับ เราถอยกลับมาเฉยๆนะครับเขามานี่ เรากินตัดเลยนะครับ เราได้แท่นนะครับได้ไล่ขาม้าแต้มนี้ จังหวะถ้าม้าเขาไม่หนีจะกินไหม ถ้าม้าเขาไม่หนีนะครับ คาไว้ก่อนก็ได้นะครับ เสริมม้าเข้าไปอีกตัวหนึ่งอย่างนี้นะครับ ก็ คือขาวก็จะเดินยากขึ้นนะครับก็หมากติดไปนะครับก็เป็นการนำเสนอแต้มอาจจะไม่ถูกทั้งหมดนะครับแต่ก็เป็นแนวทางแบบนี้ไปนะครับอันนี้ไปกดผิดนะครับ ถ้าเขาถอยนี่นะครับแต้มนี้ก็โดน2แบบนี้นะครับนี่ เมื่อกี้ไม่หนีนะครับแต้มนี้ แบบนี้ดำเป็นรองนะครับ เพราะว่าขุนเปิดอยู่แต้มนี้นะครับก็มีอยู่ในคลิปเก่าๆนะครับลองไล่ย้อนดูนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้สำหรับ FC นะครับก็ได้เห็นแต้มกันหลากหลายทีเดียวนะครับแล้วก็มาพบกับช่อง TV มาตรฐานในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาพวกเราไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม